เป็นแผลนิดเดียวอ่ะเหมือนเรามีโดนหนามเกี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยสองอาทิตย์เนี่ยพี่นกไปเล่นคอนเสิร์ตละกล้าหยิบกล้องมาถ่ายรูปด้วยตัวเองเดินไปไหนเนี่ยคนชมหมดเลยว่าสวย สวัสดีค่ะ ลูกนก สุภาพรนะคะ หรือว่าคุณลำไยนะคะ ปัญหาก่อนทำของพี่นกนี่ก็คือ เราจะมีร่องน้ำหมากแล้วก็จะมีช่วงแก้มที่ย้อย คอมันก็จะย่นย่นด้วยตามวัยอะนะตาเวลาเรายิ้มก็เหมือนเราอยู่เอ่อแปดริ้วอะไรประมาณนี้ พี่นกเป็นคนปฏิบัติธรรมและสวดมนต์เออหน้าร่างกายสังขารเราก็ช่างมันเถอะหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเล่นอยู่ใน TikTok นั่นแหละเออทำไมแอปนี้มันสวยจังเลยอะแล้วพอเราใส่หน้าไปทำไมหน้าเราสวยวะอะไรอย่างงี้แอปมันก็ช่วยเราได้ใช่ป่ะแต่พอมาดูหน้าจริงเฮ้ยแล้วถ่ายรูปทำไมแก้มมันย้อยทำไมคางมันย้อยแฟนเพลงบอกอุ๊ยอยากเห็นตัวจริงเอาละสิเอาละสิความมั่นใจเราไม่มีเลยอะณตอนนั้นน่ะไม่เคยถ่ายรูปเลย อันเนี้ยคือจะบอกก่อนว่านกอ่ะเป็นคนที่ขี้กลัวแล้วก็คิดไปเองซะแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆไม่ได้น่ากลัวเลยบอกจะบอกทุกคนเลยนะคะว่านกผ่านมาแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สามวันแรกอาทิตย์แรกมันก็แค่จะบวมแต่มันไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลย คุณหมอเก็บให้หมดเลยทุกอย่างทั้งตาคอตรงร่องน้ำหมากแล้วตรงแก้มแก้มที่มันจะย้อยๆใช่ไหมเก็บขึ้นไปหมดเลยคือทั้งหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเราตึงเรามีความรู้สึกเรามั่นใจตอนแรกพี่นกคิดใช่ป่ะโหการดึงหน้าเนี่ยมันต้องผ่านี่ <laughs> ผ่านี่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเห็นแผลแน่เลยแต่ไม่ใช่เลยคือทุกอย่างทุกคนหมอเขาเก็บมานี่หมดเลยเนี่ยแล้วก็หลังหูเป็นแผลนิดเดียวอ่ะเหมือนเรามีโดนหนามเกี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าว่าเวอร์นะนี่เรื่องจริงค่ะทุกคนสองอาทิตย์เนี่ยพี่นกไปเล่นคอนเสิร์ตละที่สำคัญเลยเรามั่นใจมากขึ้นกล้าหยิบกล้องมาถ่ายรูปด้วยตัวเองเดินไปไหนเนี่ยคนชมหมดเลยว่าสวย นกอยากจะชี้แจงคนที่ไม่เคยทำเหมือนนกอ่ะคุณหมอเขาจะเก็บรายละเอียดมากมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยพอเอาหนังเหี่ยวๆแล้วตัดออกแล้วก็เย็บไม่ใช่แต่เนี่ยเส้นประสาททุกเส้นนกรับรู้ได้เลยค่ะทุกคนเรารู้สึกได้เลยว่าทุกกระเบียดนิ้วอ่ะทุกๆส่วนทุกส่วนของหน้าเนี่ยมันโดนเอาขึ้นไปโดยที่ไม่มีอันตรายอะไรเลยนกมีความรู้สึกว่านกมาที่เนี่ยโอ้โหมันมันจบโดยที่เราไม่ต้องกังวลเชื่อนกเถอะว่าถ้าเกิดใครอยากจะตัดสินใจการทำหน้านะคะตัดสินใจมาที่ YKJ Clinic นะคะเพราะว่าคุณหมอเขาเก่งมากรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังเพราะตัวนกเองอะนกทำมาแล้วแล้วนกมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากๆการันตีได้เลยนะจากคุณลำไยค่ะดูหน้าสิคะทุกคนชมหมดเลยว่าสวยขอขอบคุณคุณหมอกันแล้วก็คุณหมอเอกมากๆเลยนะคะ